ฤกษศาสตร์ชั้นต้น สวัสดีจ้ะทุกคน โอ๊ะ ผู้หญิงคนนี้ ฉันจำหน้าเธอได้ นี่มันอาจารย์ไอรีนแฟนเก่า เอ้ย เพื่อนของคานนี่นา เธอมาสอนเมเจอร์นี้ด้วยเหรอเนี่ย ใกล้ตัวฉันกว่าที่คิดแฮะ หรือว่า ยินดีต้อนรับกลับมาเรียนนะจ๊ะทิฟฟานี่ ค่ะ แล้วไอริน แล้วก็ยินดีต้อนรับน้องใหม่ในเมเจอร์นี้ด้วยนะจ๊ะ lek noi ถึงจะใหม่ที่นี่แต่เราเคยเจอกันมาก่อนหน้านี้แล้ว ค่ะ เออ สวัสดีค่ะ อ๋อ คานฝากให้ฉันดูแลเธอเป็นอย่างดี ถ้ามีปัญหาอะไรก็บอกฉันได้เสมอนะ ไม่เป็นไรค่ะ ทิฟฟานี่ก็พอช่วยเหลือได้ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ อืม โอเค ถ้าอย่างนั้นเรามาเข้าวิชาเรียนเลยดีกว่า วันนี้ฉันจะสอนให้ทดลองปลูกต้นดอกไม้สวยงามแบบไม่ต้องใช้น้ำ ขอให้ทุกคนต่อคิวมารับกระถางดินพร้อมเมล็ดพันธุ์ไปคนละหนึ่งซองด้วยจ้ะ อาจารย์ไอรีนมองฉันแปลกๆ รอยยิ้มแบบนั้นมันดูไม่ค่อยจริงใจยังไงก็ไม่รู้แฮะ แต่ช่างมันเถอะ ออกไปเอากระถางดินแล้วมาตั้งใจเรียนดีกว่า เอาล่ะ ได้กระถางดินกันครบแล้วใช่ไหม อุ๊ยตาย ฉันลืมแจกถุงมือใส ขอให้ทุกคนออกมารับถุงมือด้วยนะ เดี๋ยวฉันออกไปเอาให้เอง โอเคฝากด้วยนะโรส เธอล่ะ lek noi ให้ฉันออกไปเอาให้ไหม เดี๋ยวฉันไปเอาให้ทุกคนเองดีกว่า ก็ดีนะขอบคุณมากๆเลย เออ ไม่เป็นไรดีกว่าจ้ะ โอเคขอบคุณมากๆนะ lek noi ตอนนี้ทุกคนก็มีอุปกรณ์ครบกันแล้วนะ วิธีการแรกก็คือเราจะเอามือแหวกลงไปในดิน แล้วขุดหลุมตรงกลางลึกประมาณสามเซน เพื่อฝังเมล็ดพันธุ์ลงไปจ้ะ ทำตามไปพร้อมๆกับฉันเลยนะ ฉันเอามือล้วงไปในดินเพื่อขุดหลุม แต่ทันทีที่ดินถูกแหวกออก หนอนยั้วเยี้ยนับยี่สิบตัวก็ทะลักออกมาราวกับกำลังหนีตายอย่างหัวซุกหัวซุน อะ หนอนมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย เหวอ หนอน กรี๊ด หนอนกรี๊ด เกิดอะไรขึ้นน่ะ lek noi เพื่อนๆตกอกตกใจกันหมดแล้ว หนอนค่ะ มีหนอนอยู่ในกระถางฉันเต็มไปหมดเลย อ๋อ เรื่องแค่นั้นเอง เป็นเรื่องปกติที่จะมีหนอนอยู่ในดินนะจ๊ะ ฉันว่ามันไม่ปกตินะคะ ต้องมีคนแกล้งฉันแน่ๆ หนอนเกินยี่สิบตัวนี่เรียกว่าปกติเหรอคะ นี่มันเยอะกว่าปกตินะคะอาจารย์ อาจมีคนแกล้งฉันก็ได้ แกล้งงั้นเหรอ ใครจะแกล้งเธอกันล่ะ แล้วจะแกล้งได้ยังไง ในเมื่อกระถางใบนี้เธอเป็นคนเลือกมาเอง ถ้าคิดจะแกล้งกันสักอย่างแอบใส่หนอนตอนไหนก็ได้ค่ะ ก่อนหน้านี้ฉันเจอเรื่องแปลกๆมาตลอด มีแต่ฉันที่โดนอะไรแบบนี้นะคะ นี่อาจารย์ไม่ได้แกล้งฉันใช่ไหมคะ ไหนขอฉันดูหน่อยสิ lek noi ทิฟฟานี่เดินมาที่โต๊ะของฉัน แล้วหยิบดินที่มีหนอนติดขึ้นมาด้วยส่องดูใกล้ๆ เธอช่างกล้าเหลือเกิน ทำเหมือนหนอนเป็นแค่ขนมลอดช่องดิ้นได้อย่างนั้นแหละ ดูจากกลิ่นและลักษณะหนอนพวกนี้แล้ว ฉันคิดว่ามีใครสักคนแอบหยดน้ำยาเพาะหนอนชนิดเร่งด่วนลงไปในดินค่ะ น้ำยาเพาะหนอน เธอรู้จักสารเคมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอทิฟฟานี่ น่าแปลกใจที่อาจารย์ไม่รู้จักมากกว่านะคะ ของแบบนี้ในห้องแล็บวิทย์ของมหาวิทยาลัยเราก็มี เรื่องนั้นฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่ามีหรือไม่มี พอดีฉันไม่เคยเพาะหนอนเสียด้วย แต่ถ้าเธอคิดว่าเธอถูกแกล้งนะ lek noi ใครจะเป็นคนทำเรื่องแบบนี้ได้ล่ะ อ่า ฉันอาจจะเข้าใจผิดไปเองก็ได้ค่ะ ช่างมันเถอะ ก็ อ่า เออ ทิฟฟานี่ ทำไมเธอรู้จักน้ำยาเพาะหนอนอะไรนั่นล่ะ ฉันสงสัยวิกกี้กับโรสค่ะ พวกเธอใกล้ชิดฉันมากที่สุดตอนนี้ เออ ฉันคงเข้าใจผิดไปเองก็ได้ มันต้องตอบข้อไหนแล้วเนี่ย เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวเธอมาเปลี่ยนเอากระถางของฉันไปแทน ส่วนกระถางนี้ฉันจะเอาไปตรวจสอบว่ามีน้ำยาเพาะหนอนอะไรนั่นจริงไหม ถ้ามีจริง ฉันจะเรียกสอบสวนเรื่องนี้เอง ไม่ต้องห่วง เพราะมันเป็นการแกล้งอย่างที่เธอว่าคนผิดจะได้รับการลงโทษ โอเคไหม ก็ได้ค่ะ หวังว่าเรื่องคงไม่เงียบไปดื้อๆนะคะ ถ้าไม่โอเคแล้วมีทางเลือกอื่นไหมล่ะคะ แบบนั้นก็ได้ค่ะ มา ถ้าอย่างนั้นเรามาเรียนกันต่อเถอะ เรื่องหาคนที่แกล้งเธอเอาไว้เป็นหน้าที่ของฉันแล้วกัน